สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช้างครับพี่ๆก็เหมือนเดิมครับพามารีวิวรถขุด kubota kx หนึ่งหกหนึ่งขีดสามครับ ตัวนี้ที่เลือกเข้ามาขายเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องราคาสองคือด้วยอ่าสำคัญเลยครับ เรื่องเทคโนโลยีครับ มันเป็นรถที่ทนครับ ราคาถูกครับ แล้วก็ทำงานเร็วแรงครับ อะไหล่หาง่ายครับ คูโบต้าเนี่ยเป็นรถที่อะไหล่ถูกที่สุดนะครับ <coughs> ของรถขุดนะครับ ในความรู้สึกผมนะในฐานะที่ผมเป็นช่างด้วย <coughs> เป็นคนขายด้วยครับ ก็ <coughs> คูโบต้าเนี่ยอะไหล่ถูกแล้วก็จบ คือเรื่องอะไหล่เนี่ย พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่มีเงินอย่างเดียวพี่สามารถซื้ออะไหล่ได้ทุกอย่างเลยนะครับอะไหล่ไม่แพงครับ แล้วการซ่อมบำรุงเนี่ย มันซ่อมง่ายครับ มันซ่อมง่าย คันนี้ราคาห้าแสนกว่าบาทนะครับ ป้ายแดงล้านเจ็ดแสนนะครับผ่อนเสร็จสองล้าน พี่คิดดูผ่อนเสร็จมาสองล้านนะครับ เราขายห้าแสนกว่าบาทนะครับ เก็บงานให้บุ้งกี่ใหม่ โซ่ใหม่ แอร์ใหม่ ฟิล์มใหม่ หลอดไฟใหม่ ของเหลวใหม่ ส่งฟรี เช็คเครื่อง เปลี่ยนหม้อน้ำ เช็คซีลกระบอก แล้วก็อะไรกว่า อ่า บูชสลักนะครับ โอ้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันรายละเอียดนะครับ นี่ มีตู้เก๋งติดแอร์ด้วย ถ้าเป็นตู้เก๋งเนี่ย จะถ้าเป็นรถใหม่อ่ะตู้เก๋งจะแพงกว่าไม่มีตู้เก๋งอ่ะสองแสนบาทนะ พี่ลองไปเช็คราคาดูที่ศูนย์เลยนะครับ ถ้ามีตู้เก๋งจะแพงกว่าสองแสนบาท ตัวนี้ราคาขายราคาห้าแสนกว่าบาท ราคามันเท่ากับรถสามตันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถอยู่นะครับ นี่ ราคามันจะเท่ากับสามตันเลย ข้างในขออนุญาตนะครับ ยังไม่ได้เช็ดเท่าไหร่เพราะว่ารถมันเอาไปลองขับมานะครับ นี่ ภายในสวยนะ กระจกบานหน้าเลื่อนได้นะครับ นี่กระจกบานหน้าเลื่อนได้ มีซันรูฟด้วยนะครับ กระจกบานข้างๆเนี่ย สไลด์ซ้ายขวาได้ control สั้น ปั๊มนิ้ว ออโต้คันเร่ง หน้าจอดิจิตอลอ่าก็ตัวท็อปแล้วครับ กระจกประตูล็อกได้ อยากใช้แบบปิดแอร์เปิดประตูขับทำได้ แล้วก็กดตรงนี้ลงมานะครับ เนี่ยมันจะมีแง่งตรงเนี้ยเราก็กดลง เนี่ยเราก็ปิดประตูได้นะครับ ออปชั่นเต็มเก็บงานให้ครับ รถ weight ใหญ่ คันนี้ก็เรียกเรียกรถ weight ใหญ่ ใช้งานหนัก <coughs> สู้งานหนักได้สบายครับ ใช้งานทุกวันวันละแปดเก้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ได้สบาย รถ weight ใหญ่เนี่ยราคาสามารถคุยกับช้างได้นะครับ คุยได้นะครับ ราคาต่อรองได้ มากน้อยยังไงได้ไม่ได้เดี๋ยวคุยกันนะครับ เนี่ยดู sprocket นะครับ สวยๆนะครับ โซ่คันนี้น่าจะโซ่ใหม่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย sprocket ผมแหลม แหลมไหมไม่มีแหลมนะ ใหม่กิ๊กครับช่วงล่างนะครับเฟรมสวยด้วยคันนี้นี่ดูตูดแล้วเราเปิดเราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นนะครับนี่เครื่องยนต์จัดการเช็คเปลี่ยนฟอยล์ให้นะครับปั๊มไฮดรอลิกแจ๋วมากนะครับ ใส่แอร์เรียงให้ใหม่นะครับ ปั๊มไฮดรอลิกแจ๋วมากนะครับ กรองดักน้ำเบิกศูนย์มาใหม่ <coughs> เปลี่ยนท่อน้ำมันให้นะครับที่มันมีรอยแตกรอยร้าวเพราะรถมันจอดนาน ท่อน้ำมันไม่กี่ร้อยครับ แต่ ช่างที่ทำมันไม่ได้มีทุกคนนะครับท่อน้ำมันนี่เบอร์ศูนย์เลยนะทนจ่าเลยครับ ก็คือท่อน้ำมันเบอร์ศูนย์ก็คือท่อที่มันใช้ทำรถใหม่นี่แหละ <coughs> เราไปซื้อมานะครับเบอร์ศูนย์เลย อ๋อล็อกอยู่ครับล็อกอยู่มันล็อกได้สองชั้นนะครับเดี๋ยวต้องเปิดล็อกก่อนเดี๋ยวเปิดให้นะครับนี่ นี่ล็อกอยู่ นี่ครับแผงคอยแอร์ก็เปลี่ยนใหม่เพราะแอร์คันนี้บินมาเกือบสองหมื่นนะครับเปลี่ยนระบบใหม่เกือบหมดนะครับคอมแอร์ตู้เปลี่ยนทุกอย่างครับคันนี้ มีสายน้ำยาแอร์ไม่ได้เปลี่ยนแค่สองเส้นนะครับ นอกนั้นแอร์นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคอมแอร์นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ครับไดองไดเออร์ใหม่หมดเลยนะครับ แผงแอร์คอยร้อนเนี่ยใหม่แผงคอยร้อนเนี่ยมันแค่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเบิกมาพันเจ็ดร้อยของใหม่นะเนี่ยครับไดเออร์เนี่ย ประมาณเจ็ดร้อยครับ อะไหล่ไม่แพงครับคูโบต้าแล้วตรงรุ่นเลยนะเนี่ยครับตรงรุ่นเลย จับน็อตได้เลยครับเห็นไหมจับน็อตตรงรุ่นเลยครับจับน็อตตรงรุ่นเลยรอของประมาณสองสามวันเอง บอกแล้วเรื่องคูโบต้าเนี่ยอะไหล่มันหาง่ายครับ มันเป็นรถตลาดถ้าเจ้าตลาดเนี่ย เขาจะทำอะไรหาง่ายแล้วก็รถเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับเร็วแรงนะครับทำงานรับจ้างเนี่ย คือไม่แพ้รถป้ายแดงครับ ไปวัดกันนี่ฝีมือคนขับอย่างเดียวนะครับแต่รถเนี่ยคือสู้ได้สบายครับนี่ นะครับสวยครับไอ้นี่เดี๋ยวผมเช็ดออกให้ครับเป็นคราบติ๊กเกอร์เฉยนะไม่ต้องคิดมากนะครับอันนี้เป็นคราบติ๊กเกอร์ แต่สีสวยอยู่ จะพยายามไม่ทำสีนะครับเพราะว่าเสียรถนะครับลูกค้าหลายเจ้าบอกอุ้ยช้างทำสีเสียรถนะ ผมเลยจำมาถึงทุกวันนี้เลยเพราะว่าลูกค้าทุกคนของผมมาชอบรถสีเดิมมากๆนะครับ รถสีเดิมเนี่ยเป็นรถที่ดูง่ายนะครับดูง่ายแล้วก็ เวลาสวยมันสวยนานนะครับเนี่ยมันจะสวยแบบเนี้ยเวลาขายต่อหรือ ใครถามอะไรเงี้ยเขาจะชอบมากเลยรถสีเดิม ถ้าเก็บสีก็เก็บเป็นบางชิ้นไม่ใช่ไปสาดทั้งคันนะมันดูยากนะครับ นี่ครับสวยๆอาร์มนี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับลายเจาะนี่มีกระแทก มีแถมมาจากอ่ารถป้ายแดงนะครับเราไม่ได้ใส่เพิ่มมันมีมาจากโรงงานเลยครับรถทุกคันตอนนี้ที่ออกใหม่ป้ายแดงจะมีลายเจาะกระแทกมา อ่าสลักเปลี่ยนให้สองตัวแต่ว่าบูทนี่เปลี่ยนให้หมดเลยสิบตัวพุ่งกี่ใหม่ <coughs> พุ่งกี่นี่ก็หมื่นหมื่นนิดๆนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ จัดการเก็บงานให้ส่งฟรีส่งนี่ก็เป็นหลักหมื่นนะครับ ราคาห้าแสนกว่าบาทที่ลองต่อรองกับผมดูได้นะครับเรื่องราคาราคาเป็นแค่เพียงตัวเลขนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้นี่ใบดานหน้ายัง สันแท้เหลือเยอะเลยครับทรงสวยด้วยครับดูกระจกดิ ไฟส่องสว่างก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นบางดวงนะครับแต่ติดครบหมดสามดวงทรงสวยมากนะครับทรงสวยมาก รถทรงดีมากเพิ่มเติมรูปอะไร ทักมาได้ในไลน์ผมไลน์ผมเบอร์นี้เลยครับ เพิ่มเติมรูปนะครับส่งรูปอะไรก็สามารถทักมาในไลน์ได้นะครับเรามีสามคันนะแบบนี้ ห้าแสนกว่าบาทนะครับห้าแสนกว่าบาทถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะครับถูกกว่าป้ายแดงเยอะครับแล้วลูกค้าที่ หารถไปใช้นะครับเน้นงานหนักนะครับงานรับจ้างนะครับ เอาไปจอดไซต์งานนะห้าตันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับความกว้างรถเนี่ยมันเมตรเก้าสิบห้านะครับความกว้างของใบดันเนี่ยเมตรเก้าสิบห้านะครับ เมตรเก้าสิบห้าเป็นตู้แอร์ปรับอากาศด้วยเป็นตัวท็อปนะครับตู้แอร์ดันหน้าบุ้งกี่นะครับ คือตัวท็อปแล้วครับสำหรับคูโบต้านะห้าตันเนี่ยตัวนิยมเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับรถร้านผมด้วยนะครับ ฝากรถสวยๆรถสภาพเกรด เอ นะครับลองเข้ามาดูที่ กำแพงแสนนครปฐมได้นะครับยังมีตัวเลือกนะครับอีกหลายตัวนะครับล็อตนี้สวยจริงๆนะครับ คัดมาแต่รถสวยๆนะครับรถเวทใหญ่ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ